FriendsCraft Official
ไปไหน
เจ้ามนุษย์เดินตามมาเนี่ยไม่ชิบหายแล้วมันตามมาแล้ว ตรงไหนดิตรงไหนตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย เหนื่อยแล้วถ้าฉันเจอตัวนี้ฉันตายแน่เลย
เจ้าจิ๋วนั่นมันอยู่ไหนนะ บังอาจมากินไก่ของฉันงั้นเหรอ ฮี ฮี อยู่ไหนเนาะ
ไม่นะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ฮะ
ทางนี้เหรอ
หายแล้วไม่นะมาไอเลยตอนนี้เนี่ย
อยู่ไหนวะ
ไม่
อ้าวเจ้าจิ๋ว
ไม่
ไปไหน
อย่าทำอะไรผม้เลยผมไม่ได้กินไก่จริงๆ
วันนี แกกินไก่บ้านฉัน
ไม่ ชิบหายแล้วตรงแต่แอบตรงนี้ได้แอบตรงนี้ได้
วันนี้อ้าวไปไหนแล้ว ฮี ทางนู้นหรือเปล่าเนี่ย เจ้าจิ๋ว
เอ้ยมันไปหรือยังวะเนี่ย
เสียงอะไรวะโวยวายเนี่ย
ไปเช็ค เอ้ยไม่นะมนุษย์ฮะ
อ้าวเจ้าหนูไปไหนเอ้าเจ้าหนูมานี่ก่อน
ไป ฮะ ครับ มีอะไรครับ
โอ้อย่าไปเดินเล่นดิในหมู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวโดนฆ่าตายไม่รู้ด้วยนะ
เดี๋ยวคุณไม่ฆ่าผมเหรอ
ไม่ฆ่าหรอกเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันนี่
ฮะเผ่าพันธุ์เดียวกันบ้าอะไรผมเป็นซอมบี้คุณเป็นมนุษย์
เอาน่าเข้าบ้านก่อน ข้างนอกมันอันตราย
ครับผม คุณเป็นมนุษย์คนเดียวเลยนะที่แบบไม่ฆ่าผมเนี่ย แล้วคุณจะหลอกฆ่าผม
โอ้ยฉันไม่หลอกฆ่านายหรอกเจ้าหนู
นะ ผมจะเชื่อใจใครไม่ได้เลย
อ่ะนอนพักอยู่ที่นี่สักคืนก่อนให้มันปลอดภัย เพราะตอนนี้ไอ้เจ้านั่นน่าจะ
อ๋อ
ไปเรียกกองทัพมาแล้วมั้ง พวกสมุนน่ะ
เจ้านั่นคุณรู้จักเจ้านั่นด้วยเหรอ
ใช่มันเป็นตำรวจแถวนี้แหละ
ไม่นะ เอองั้นผมนอนสักคืนหนึ่งนะ
โอเค เดี๋ยวฉันดูให้
ดูให้เดี๋ยวแอบฆ่าผมเนี่ย
โอ้ยไม่ฆ่าหรอกไม่ต้องห่วง
งั้นผมนอนก่อนแล้วกัน
ฝันดี
ครับ
เฮ้ยเจ้าหนูเจ้าหนูเจ้าหนูตื่นเร็วรีบตื่นเร็ว
อ๋อ อะไรครับ
ตำรวจ
มีอะไรเหรอ
ตำรวจมาตำรวจมารีบไปหลบก่อนเร็ว
ตำรวจแล้วตำรวจคืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
ไอ้
ไปด้วยแล้วกัน
นั่นแหละเราไปก่อนตำรวจมา เฮ้ยคุณครับโอ้ยชิบหาย
หายแล้ว
เปิดประตูด้วยครับผมมีอะไรจะคุยด้วยครับ
แล้วผมจะเอายังไงคุณ
ได้ครับ เอานะ
แล้วผมจะเอายังไงเนี่ย
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ได้ครับ
สวัสดีครับผมเอา อ้าวแล้วตัวเล็กนั่นอะไรอ่ะ อ๋อนี่อ้าว ตัวเล็ก อ๋อ
ครับครับมีอะไรครับ
นี่ คือลูกของผมเองครับเป็นแต่งตัวมาสคอตครับ
ใช่ครับ
โอ้
พ่อครับผมหิวนม
มาสคอตเหรออ้าวพ่อด้วยเนาะ ก็ เด็กฉันตามหาเด็กที่แบบเหมือนซอมบี้ไปขโมยเขากินไก่เข้าบ้านนะไก่ของเขาอะนะ โอ้เด็ก ใครวะ
ไม่ใช่ผมแน่นอนครับเพราะผมดูการ์ตูนอยู่ที่บ้าน
ไม่มีครับไม่มีครับเอาเหรอ นั่นก็ มีความสุขเยอะๆนะก็ถ้ามีอะไรก็แจ้งมาด้วย
ครับ
เดี๋ยวนี้โจรมันเยอะ นะ โอเคนั้นฉันไปก่อนนะโอเคครับคุณตำรวจ โชคดีครับ โอ้ย โอ้ยเกือบแล้ว
เฮ้ยไป เร็วรีบไปก่อนดีกว่าไป
ไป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 ลงไป ลงไปกันเลย
ดีนะคุณดีนะคุณแปลว่าคุณโกหกแบบเนียนเก่งนะเนี่ย
โอ้
แล้วนี่อะไรเนี่ย
เราเนียนอยู่แล้วเดี๋ยวขอตรวจก่อนแป๊บนึง
อ๋อมีระบบตรวจด้วยเหรอเนี่ย
เดินมาเดินเข้ามา
อันนี้เหรอแล้วก็มอง
ตีดีดโอ้ผ่าน
โอ้
ไป
ระบบใช้ระบบเสียงด้วยนะ
อ้าว
แล้วนี่อะไรเนี่ย
อ้าวเฮ้ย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 ใจเย็นพักพวกเดียวกัน
เอานี่ อ๋อ เขาชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อสมศรีอ่ะนะ
สมศรีเหรอ
ใช่เป็นเผ่าพันธุ์
สวัสดีครับพี่สมศรี
สวัสด
อันนี้
ี
เออพี่อยู่ที่นี่นานยังเนี่ย
ก็นานใช้ได้อยู่ฮะ
อืม
ไปคุยกับเด็กดีๆสมศรี
ผมก็เด็กใหม่นะผมชื่อ จัมบี้
อ๋อซอมบี้เหรอหรือจอมบี้
ใช่ จัมบี้ครับจัมบี้
อ๋อซอมบี้เหรอโอ้
บอกนี่เดี๋ยวนี่มันคืออะไรกันเนี่ยเดี๋ยวนะ
อ๋อเป็นห้องทดลองฉันเองอะ ปรับสภาพ
ห้องทดลองเหรอ
จากซอมบี้ให้เป็นคนไงล่ะ
ว้าวแปลว่าแปลว่าผมก็ เป็นได้เหรอ
เป็นได้ เจ้าจะเป็นเด็กเลยแหละ
โอ้ ผมจะเป็นได้ใช่ไหมเป็นแบบคุณอะ
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
หล่อเหลาอย่างเงี้ย
โอ้โหอย่าชมดิเขิน
โอ้
เอาละ
ครับ
จะปรับสภาพแกเป็นคนนะ เป็นเด็กน้อยน่ารักอย่างเงี้ย
ครับ
นอนที่เตียงก่อนเลย
ก็นอนไม่ได้อะ
อ้าวนอนไม่ได้อะนั้นเดี๋ยวสาธิตให้ดูกันก็ได้
มันเมื่อยอะ ได้เลยครับ
เนื้ออืออืออือ อืออืออือ
อะไร
แป๊บนึงส่วนผสมไง นี่คือส่วนผสม
อ่าฮะมีอะไรบ้าง
เอาอย่าไปก้าวใกล้นะอันตรายมันเป็นรังสี
โอ้โอ้โอ้โอเคโอเคโอเค
โอเคมีผงแดง
อือฮึ
ถังนมอ้าว
อ่าฮะ
ตก โยนถังนมไปก่อนถังนม หัวซอมบี้
ว้าว
สำคัญแล้วก็
แล้วเดี๋ยวหัวซอมบี้เนี่ยเอามาจากไหนอะ
อ๋อจากศพมานะ
อ๋อนี่คือคนที่ตายไปแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้ยโล่งใจหมดก็นึกว่าจะเอาจากคนที่ยังเป็น
<laughs> ฉันไม่ทำอย่างนั้นหรอก ผงไฟโอ้อันนี้ร้อนมากเลย แล้วก็
ๆโอ้
หวาด
อ่าฮะ
ส่วนผสมแอปเปิลทอง อ้าว
เดี๋ยวคุณสมศรีก็ร้องจังอะ
เอ
คงหิว
อขอโทษทีโอ้ย แล้วก็เนื้อซอมบี้โอเค
อือฮึ
หลับตานะมันแสบตามากเลย
อ่ะหลับตาอยู่อ่าผมปิดตาละ
นี่ไง
โอ้ my god
ว้าว
แล้วมันจะทำยังไงต่ออะ
ตามฉันมา
ได้เลย อย่าบอกว่าคุณจะเดี๋ยวนะทดลองกับสมศรีเหรอ
ใช่แล้วถอยออกห่างหน่อยมันกระจายอะนะ
เดี๋ยวก่อนที่คุณจะทดลองนะ
ว่า
ผมมีบางอย่างที่จะไม่เชื่อคุณ คุณลองแปลงร่างเป็นซอมบี้ดูผมดูหน่อยดิ
เจ้าเด็กน้อยไม่รู้อะไรซะเลยเอานะ3 2
ผมต้องปิดตาไหม
หันหลังมาสิ
ฮ้าว โอ้ my god คุณหน้าเหมือนสมศรีเลย
เอา เพื่อนฉันปะเนี่ย ฉันมันเหมือนแกตรงไหนล่ะ
<chuckles> ว่าฝาแฝดแน่เลย โอเคไป
เอาละ
step ต่อไปเลย
step ต่อไปฉันจะแปลงร่างอย่างนี้เนี่ย ปาน้ำยาเข้าไปก่อน นี่แกทำอะไรฉันเนี่ย
อะฮะ
เจ็บนิดเดียว โอ้
อุ๊ย
โห น่าเชื่อยามันกระจายให้ขนาดนี้
ผมก็โดนเหมือนกันนะเนี่ย
เอาละโทษทีโทษที เอาละนี่คือ ส่วนผสมหลักนะ
มันคืออะไรครับ
แอปเปิลทองไงล่ะ
อืม
ฉันไม่ต้องการกินฉันไม่เอามานี่ก่อนมานี่ก่อน ยัดเข้าปากเลย เอ้ยไม่ถึงเอื้อมมือมา
อืม
ไม่อะฉันไม่อ่านไม่เอาหรอก
คุณสมศรีเขาดื้อจริงๆเลยนะเนี่ย
ใช่เขาดื้อมากเลยเนี่ย
เขาเป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรพวกนี้เหรอ
ใช่เขาเป็นคนขี้อายอะนะ
แล้วคุณจะทำยังไงกับเขาต่อเนี่ย
งั้นก็
อายเด็กนะเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
อุ๊ยพูดว่าขี้อายปุ๊บแม่งเข้ามาเลยนะ
อะไรเนาะฉันไม่เข้าใจเลย อ่ะกินนี่ก่อนไป โอ้ยไม่ มันใช้เวลาคืนหนึ่งอะนะเจ้าหนู คืนหนึ่ง
คืนหนึ่งเหรอ
หลับ โอ้ยสมศรีก็ใกล้จะหลับแล้ว อ๋อเจ้าหนู
อ๋อมันอารมณ์เหมือนยาชาไหมอะ
ใช่เหมือนยาชาเลยแหละ โอเคเจ้าหนู
แล้วคุณจะเอาไงต่อเนี่ย
นั้นไปนอนกันก่อนไป
ให้ผมไปนอนใช่ไหมผมก็ง่วงไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไป ใช่ละโอ้ยเดินไม่ได้
แล้วคุณจะนอนไหม
กลับร่างแป๊บนึง
คุณจะไปนอนไหม
เดี๋ยวฉันนั่งเฝ้านายอะนะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ไป
เออแต่มันยังเช้าอยู่เลยนะแต่ทำไมผมง่วงอย่างงี้เนี่ยหรือว่าผมอาจจะโดนยาที่คุณโยนใส่ก็ได้นะ
เอา ใช่ใช่ใช่
โอ๊ยไม่ไหวแล้วขอนอนก่อนแล้วกัน
โอเค เจอกันตอนเช้าเจ้าหนู
เออเจอกันตอนเช้าครับ โอ้ยมึนเดี๋ยวนะฉันขอไปดูพี่สมศรีก่อน คงจะหายดีแล้วแหละ เออคุณครับอยู่ไหมเนี่ย โอ้ท่าดอนคุณนี่มันเท่เหลือเกินนะเนี่ยฮัลโหล
เอาเจ้าหนูตื่นแล้วเหรอ
อย่าบอกว่าหลับตรงนี้ทั้งคืนเลยนะ
ใช่ใช่เอาเฮ้ยสมศรี เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
วู้ฮู้
ฉันเป็น
กลายเป็นมนุษย์แล้ว
การทดลองฉันสุดยอดจริงๆ
โอ้ my god อย่าบอกว่านี่คุณลองใช้กับคนอื่นครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครั้งแรก
โอ้ my god
<laughs> แล้วก็ตัวฉันอ่ะนะ
อ๋อก็คือว่าครั้งที่สองอะเนาะ
ใช่
แต่ล้มเหลวมากี่ครั้งแล้วครับ
999 ครั้ง
โอ้ my god ก็ถือว่าการทดลองรอบนี้สำเร็จลุล่วงนะ
ใช่แล้ว
แล้วนี่มันคืออะไรครับ
ฮะ
โอ้ยยาอะไรเนี่ยเอามากินได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยยาเจ้าหนู
มันกินได้ไหมอะ
นั่นมันยา ซอมบี้เบบี้อะนะ ฉันยังทำไม่เสร็จเลย
คือ โอ้ก็คือผมกินเข้าไปนี่คือตายได้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วถ้าร่างกาย
อันนี้โอ้ผมขอน้ำเปล่าขวดหนึ่งนะหิวมากเลย
นายมันยังไม่โตนะ โอเค ได้เลยได้เลยอันนั้นกินได้
โอ้ยรู้สึกสดชื่นชุ่มคอชะมัดเลย
โอ้ ฉันกลายเป็นมนุษย์แล้ววู้
มีเลือด
เอ้ยสมศรีใจเย็น
แล้วมีเลือดไหมผมหิวมากเลยหิวข้าวอะเมื่อกี้ผมเห็นมีข้าวอยู่ขอกินได้ไหมเนี่ย
ข้าวเหรอ อ๋อ
มีอันไหนกินได้บ้างอะ
มีไอ้นี่ไงฉันเตรียมซุปไว้ให้นายไว้ด้วยแหละ อ่ะ เจ้าหนูกินไป
ขอบคุณครับ
มันทางได้อยู่
โอ้ย <coughs> อะไรเนี่ยผักเหรอ
เอา เอาขอโทษทีโทษทีมันเป็นผักอะนะ
โอ้
แต่ก็กินได้อยู่
คุณกำลังลดน้ำหนักใช่ไหม
<laughs>
ฉันชอบกินเนื้อ เออ
เอา
แล้วจะไงกับสมศรีต่อเนี่ย
เออ เขาน่าจะอยู่ตรงนี้สักพักอะให้ร่างกายมันฟื้นฟูอะนะ ใช่ไหมสมศรี
อือฮึ
เออฉันยังเหนื่อยอยู่เลย อ๋อ
แล้วผมอะแล้วผมก็อยากเป็นเหมือนกันนะมนุษย์อะ
เออร่างกายนายยังไม่พร้อมต้องโตก่อนให้เต็มที่
โอ้เศร้าจุง เอ้ยงั้นผมไปแล้วไปข้างบนแล้วมีอะไรน่าเล่นบ้างเนี่ย
เออ ฉันไปด้วยนะ
โอเค เออเดี๋ยวขึ้นดีกว่า
เหมือนจะอยู่ตรงนี้นะหัวหน้า
ใช่ฉันคิดว่าเหมือนกันนะ
เฮ้ย ชิบหาย
ชิบหายแล้ว
อะไรวะเนี่ย
เสียงเสียงลุงคนนั้นมันคุ้นมากเลย
ไอ้สตีฟคนนั้นแน่นอนอีมันตามมาได้ยังไงเนี่ย
ใช่เฮ้ยตำรวจนี่ ฮะชิบหายแล้ว
ตรงนี้มั้งหัวหน้า
เนี่ย
ฉันจะถามบ้านนี้ดูอะเนาะ
ใช่แล้ว
อุ้ยเจ้าหนู
ได้เลย
เจ้าหนูเจ้าหนู
อา
มันกลางคืนแล้ว
ยังไงต่อยังไงต่อ
ไม่ไหวแล้ว
มันแปลงร่างดิแปลงร่าง
ฉัน
Oh my gosh แล้วแผนมีว่ายังไง
แผนเหรอ สมศรีฉันให้บทสมศรีไปหมดแล้วให้เขาแถ
อย่าบอกว่าสมศรีล่อให้นะ
เขา ใช่สมศรีรอให้
เออ
เอาละนะ
พี่สมศรีผมขอโทษนะพี่ วิ่งนะ
วิ่งนะ
3
2 1
2 1ไป
เอาติด
ไม่เร็ว
โอ้ยพังเลย
เร็ว ไป เร็ว
โอ้ยไปเถอะเอา
ขึ้นรถ ไป
น้ำมันหมดเดี๋ยวฉันไม่เอาน้ำมัน
ชิบหาย
เอ้ยมันอยู่นี่
หัวหน้าฉันเห็นมันอยู่ตรงนั้นน่ะที่รถอ่ะหัวหน้า เร็วช่วย มันมาเร็วดีนะฉันตัวเล็กแค่มันมองไม่เห็นหรอก เฮ้ยเร็ว
มันอยู่ไหนวะ
เร็ว หัวหน้าเร็วรีบหน่อยมันจะไปแล้วเนี่ย เติมน้ำมันเติมน้ำมัน
น้ำมัน น้ำมันเอา
มันไปไหนไม่เร็วตำรวจมา
น้ำมันเอ้ย
เอ้ยไม่
ตำรวจมันอยู่นั่นไง
แค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนเติมไปก่อนขึ้นมา
เฮ้ยขึ้นแล้วไปแล้วตามใจหนู
เฮ้ยมันหนีไปแล้วหัวหน้า
น้อยแน่
ชิบหายแล้วเร็วๆๆๆรีบไปก่อน
เดี๋ยวไป
แล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อเนี่ย
ไปกบดานที่อื่นก่อนแถวนี้มันอันตราย
อย่าบอกว่าคุณมีที่ที่สองนะ
ฉันมีอยู่แล้วแหละเป็นเพื่อนกับ Enderman อะนะ
ว้าว ไป รีบไปก่อน ทะลุไปเลย
โอ้โห
ผมว่าทะลุป่าเข้าไปเลยไหม
ทะลุป่าข้างหน้าไง
ใช่
เอ้าเพื่อนฉันนี่
ฉันเห็นเว้ยเมื่อกี้ไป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 
รอดแล้วมั้ย
น่าจะรอดแล้วแหละ คุณพาไปดูที่สองหน่อย
ที่สองเหรอ
อืม
มันเริ่มต้นตรงนี้ไง แถวนี้แหละอ่ะเจ้าหนูลงก่อน
เออมันจะจริงเหรอผมไม่เห็นวิวอะว่าสถานที่ตรงไหนเหมือนกับหมู่บ้านเลยอะ
เอ้ยก็ Enderman ก็บอกฉันมาที่นี่แหละ แล้วมันหายตัวไปไหนแล้ววะ
Enderman เดี๋ยวผมอยากคุยกับ Enderman สักครั้งเหมือนกัน
อ๋อเขาติดงานอ่ะเจ้าหนู งานยุ่งมากเลย Enderman บอกว่ามันอยู่แถวนี้ตามดอกไม้สีเหลืองเด็กสีเหลืองอ้าวตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
มีเหรอ
น่าจะตรงนี้นะ
โอ้ยแต่ว่ามันเอ้ยมันเหมือนประตูเลยนะ
ใช่เหมือนประตูที่ต้องขุดนะ
อ้าวเขานึกว่าประตูอัตโนมัติ
<laughs> ไม่มีหรอก
อา
อ่ะที่นี่แหละ
ว้าวอย่าบอกว่าที่นี่คือที่เริ่มต้นของคุณ
ใช่แล้วอ่ะขุดไว้
โอ้คุณแปลว่าคุณได้ใช้ชีวิตลำบากเหมือนกันนะเนี่ยตอนแรกเนี่ย
ตอนแรกฉันก็ลำบากอย่างเงี้ย หลังจากได้ค้นสูตรจาก Enderman อะนะมันให้สูตรมา
ว้าว เออ ไม่ไหวแล้วมันงั้นผมทำไมผมอยู่ที่นี่มันง่วงมากเลยผมขอนอนพักก่อนนะ
เจ้าหนู ตามนั้นนะเจ้าหนูโชคดีฝันดีนะเดี๋ยวฉันนั่งเฝ้าให้